สองโจสุดห้าวคว้าหนังสติ๊กยิงใส่รถย่านเจริญกรุง ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์อัดคลิปแฉโซเชียล ด้านตำรวจตามเจอพร้อมตักเตือนถึงบ้าน คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ได้ที่อาคารแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุงซอย 2 โดยในคลิปเป็นเด็ก2คนกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ชั้น 2 ของอาคารแห่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็นำหนังสติ๊กมายิงวัตถุอะไรบางอย่างใส่ผู้คนที่สัญจรไปมา สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยเจ้าของคลิปโพสต์พร้อมตั้งข้อสงสัยว่า น้องครับ จะมาดักยิงหัวใครแบบนี้ไม่ได้นะครับ พร้อมฝากไปยังผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานของตนเองด้วย เพราะการทำแบบนี้ถือว่าอันตรายมาก หากพูดถึงความรุนแรงของวัตถุที่ยิงออกมาจากหนังสติ๊กนั้น ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้มีความถนัดมากน้อยแค่ไหน และวัตถุที่นำมาใช้เป็นกระสุนมีความแข็งมากแค่ไหน ซึ่งหากกระสุนเป็นของแข็งเช่นลูกปืน เหล็ก หรือหิน และดึงตัวหนังสติ๊กแบบเต็มที่ก็สามารถสร้างอันตรายให้แก่ผู้ที่โดนได้ ซึ่งหากโดนจุดสำคัญอาจไปถึงขั้นเสียอวัยวะได้ ดังนั้นอาวุธชนิดนี้ถือว่าเป็นอันตรายและไม่ควรนำมาใช้กับคน จากการสอบถามคนที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุได้ให้ข้อมูลว่าบุคคลที่ใช้หนังสติ๊กยิงลงมานั้น เป็นเพียงเด็กอายุไม่ถึง 15 ปี และกำลังจะขึ้นศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พอหลังจากเรียนพิเศษเสร็จแล้วเกิดความคึกคะนอง รู้เท่าไม่ถึงการ จึงยิงหนังสติ๊กลงมา ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 จากรายงานระบุว่าตำรวจได้เข้ามายังพื้นที่จุดเกิดเหตุแล้ว พร้อมกับได้ทำการว่ากล่าวตักเตือนเด็กที่ก่อเหตุทั้งสองคน ซึ่งทั้งคู่ก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบวันได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews.co.th